Teen Time
ช่วงนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานนะคะคุณผู้ฟังมาเล่าให้ได้ฟังกันเป็นเรื่องของการเพิ่มสิทธิของผู้ใช้แรงงานเพิ่มวันลาคลอดให้แม่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันคู่สมรสลาช่วยภรรยาคลอดบุตรได้สิบห้าวันนะคะซึ่งนางสาวลลิดาเพลิดวิวัฒนารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้ข้อมูลว่าเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเริ่มมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่เก้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นการยกระดับและปฏิรูปกฎหมายแรงงานครั้งสำคัญของประเทศไทยเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงานและเสริมความสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตครอบครัวนะคะซึ่งก็ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนดสามสิบวันก็คือเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองสาระสำคัญนะคะคือลาคลอดนะคะสำหรับลูกจ้างนะลาคลอดบุตรเพิ่มจากเก้าสิบแปดวันค่ะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วก็ให้นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าจ้างในระหว่างลาคลอดบุตรเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานไม่เกินหกสิบวัน ลาดูแลบุตรป่วยเพิ่มสิทธิ์ลาได้อีกสิบห้าวันในกรณีบุตรเจ็บป่วยพิการหรือมีความผิดปกติโดยได้รับค่าจ้างด้วยนะคะอยู่ที่ร้อยละห้าสิบลาช่วยภรรยาคลอดบุตรเป็นครั้งแรกในกฎหมายไทยนะคะที่ให้สิทธิคู่สมรสลาได้สิบห้าวันแล้วก็ได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนนะคะส่วนที่มีระบุอีกอย่างหนึ่งก็คือคุ้มครองลูกจ้างจ้างเหมาบริการในหน่วยงานรัฐให้ได้รับสิทธิประโยชน์เทียบเท่ากับลูกจ้างทั่วไปนะคะทั้งค่าแรงวันหยุดและสิทธิ์ของการลากฎหมายฉบับนี้สะท้อนนโยบายของรัฐบาลค่ะในการยกระดับมาตรฐานแรงงานไทยให้สอดคล้องกับบริบทสังคมปัจจุบันส่งเสริมความเท่าเทียม ในครอบครัวแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนนะคะทั้งนี้ก็ขอให้นายจ้างและลูกจ้างได้ศึกษาและปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานฉบับใหม่เพื่อให้การบังคับใช้เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ก่อประโยชน์สูงสุดต่อระบบแรงงานของประเทศค่ะ
Teen Time.